กูต้องเป็นทออยู่แล้วดิวะ
<laughs> พากูไปเล่นเกมเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ผม งั้นกูเป็นโลกิฮะ พี่เป็นไงวะโลกิอะ
ก็โลกากิเลย
โลกิเดี๋ยวเป็นน้องรักเป็น พี่ชายซื่อบื้อกับน้องดื้อเกเรเลย
EMP ออนไลน์
ทำไมมัน
โอ้โหมาเมาช้าจริงว่ะ
ใครอะ <laughs> รีเจ็ต รีอาวุธแบบนี้ให้ฉันหน่อยเหรอ ได้สิ เหี้ยอะไรเนี่ย เป็นเหมือน ยาวๆแล้วก็ด้านบนเป็นขวานด้านล่างเป็นค้อนอะไรของมึงเนี่ยอาวุธ สเต็ปแรกให้เอาเหล็กไปต้ม เหล็กอยู่ชั้นบน ใช่ปะ เหล็ก ไอออน รู้ไม่เจ็บเลย
โอ้
ว้าว เฮ้ยไอ้เชี่ยแม่งโคตรไอ้นี่เลยวะแอสการ์ดเลยวะ แบบว่ายุคแบบ โคตรเท่
เอ้า
เฮ้ย ได้คอแล้ว จากนั้นก็
กูไปค้าผิดอันมานะ
ขวานอยู่ไหนโอ้ยเหี้ยเป็นค้อนอีกอันนึงอีสัตว์เอ้ย หลอมใหม่ได้ปะเนี่ย
เอาเหล็กไปใส่โม่บน
อ๋อ แล้วก็กดโม่ เฮ้ยเฟี้ยวแล้ว
เอ้าชื่ออะไรอะ
อันนี้
Reginald
เอาผ้ามาทำอะไร
เอาไป Order complete
เอาผ้ามาขึงเหรอ อันนี้แค่เหี้ยผ้ามาตากแดดนะ
เฮ้ย ทำไมกู Order complete 93% วะ
ด้ามมันเป็นยังไงนะเป็นยาวๆใช่ปะ
เนี่ย
ได้ละ
เมื่อวิวทั
จากนั้นก็ ค้อนอยู่ไหน เชี่ยแป๊บนึง เอ้ามันสลับกันนะค้อนกูอยู่ข้างบนวะ ชิบหายละ ไป
ตกกูหรือเปล่าวะ
<laughs> ให้กูได้ 93% วะ
ตกกูหรือเปล่า
โอเคอันนี้เปิดร้าน เฮ้ย เอาสวัสดีเจ้เข้ามาเลยครับต้องการอะไร อ๋อหอกนะอันสั้นดิของกูอะ หนังมาชีวิตช่างตีเหล็กไว้เยี่ยมันลำบากนี้นี่เองเข้าใจแล้ว
เฮ้ยได้แล้วครับลูกค้าเอ้า อุ้ย 100% ว่ะ
ชิบหายแล้วมัน รู้ไหมดิโอ้โหมีด้ามยาวด้วยเชี่ย เวลาจะหมดแล้วด้วยกู ใจเย็นใจเย็น มันต่อยไง กูโดดจากที่สูงกูตายด้วยปุ๊บ
มันมีตายด้วยอ่ะ
เอาไปติดตรงนี้ไม่ได้เหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้โหหมดเวลา แค่สอง
เปิดร้านกันนะโลกิ
ไปลุยเลยพี่ชาย
พร้อมยังเฮ้ย select level อันหนึ่งก่อนเลย
เอาเลย เลือกเลยพี่ชาย
เลเวลหนึ่งก่อนเลย เปิดไป
เปิดร้านเปิดร้าน
เปิดร้านอ่ะเดี๋ยวกูเผาเหล็กรอไว้เอาเฮ้ยเหล็กไปไหนอ่ะ
อะไรไม่มีเหล็กเหรอ
อะไรวะเนี่ย
เราต้องสั่งออเดอร์เปล่าหรือมันต้องเปิดร้านก่อนลองดิ เปิดแล้ว
เปิดแล้วเหล็กก็ไม่มี
ลูกค้ามาแล้ว ขวาไอ้ pickaxe ลูกค้าสั่ง pickaxe ช่าง
ว่าไง
ลูกค้าสั่ง pickaxe พี่
นี่เอาหนังไปกินก่อนนะ
ไม่มีเหล็กอะเอาไงอะ
และไอ้โรงหลอมเราก็ไม่มี
เอ้าเฮียแล้วกูจะตีเหล็กยังไง
เฮ้ยไอ้แผนเปิดปิดร้านก่อนดิ
แหมอะไรเนี่ย ลูกค้ามาแล้วปิดไม่ได้แล้ว
ปิดร้านดี
ปิดไม่ได้
คุณลูกค้าเชิญกลับไปก่อน
ไม่มีอะไรพร้อมเลยทำไม นี่ไงเหล็กอยู่นี่โอ้โห ข้างบนข้างบนข้างบนเหล็กอยู่ข้างบน
ทำอะไรอ่ะออเดอร์
ทำไอ้นี่ให้หน่อยทำด้ามให้หน่อย
0% ว่ะ ไม่มันไม่มีที่ตากไงด้ามอ่ะ
ฮะ
อ๋อกูเจอแล้วเจอที่ตากแล้ว
ไหน
ไม่ใช่ด้วย
เอาไปขึงกันอะไรได้บ้างวะ
ไม่มีที่ตาก
อะไรเนี่ยมาถึงก็สวยเลย เอางี้พี่ชายเราควรเดินหาให้ทั่วก่อน ไอสัตว์ล้มตั้งแต่วันแรกไอ้เหี้ยร้าน เปิดร้านแล้วจ้าเปิดร้านเจอลูกค้าได้เลยจ้า รับออเดอร์เอง
แล้วบอกกูด้วยนะ
เฮ้ยมึงเป็นผู้ชายทำไมเสียงเป็นตุ๊ดจังวะเหมือนเดิมอันเมื่อกี้เลยด้ามยาว
ไหนๆดูดิ ด้ามยาวมึงไปทำขวาน
ได้ปะได้นั่นไงโอ้โห
เออ
พี่ชายมึงนัวจัดปะ
ขวานมึงทำตรงนี้เหรอขวานอ่ะ
นี่ไงนี่ไงใจเย็นเด้ ได้แล้วได้แล้ว
เนี่ยมึงมาประกอบ โยนมา โอ้ยมึงตายไปเนี่ย เอาไปครับคุณลูกค้าเชิญเลยฮะ
เออเอาว่ะเอาว่ะ โอ้โหมาเพียบเลย
เร่เข้ามาเร่เข้ามา
เดี๋ยวรับออเดอร์ก่อน
ยาวหนึ่ง
ไอ้ลูกค้าหน้าร้านนะไม่หลบโดนหัวแตกเว้ยเฮ้ย
ขวานสองนะเอ้ยมึงไปทำขวานเอ้า
<laughs> เสียงเด็กแกรบไอ้เหี้ย ต่อเลยต่อเลย
ให้ใครวะเนี่ยกูต้องให้ใครวะเนี่ย
เออชื่อคนไหนวะ วิว ไอ
ไอ้แสนขวานกับห่างกับหลัง
เออไม่เป็นไรเหมือนกันแหละกูให้ไอ
80%
มึงให้ผิดคนปะเนี่ยมึงให้ผิดคนไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงต้องให้ ถูกแล้วมึงต้องให้อันนี้ไบอัน
อ๋อถูกแล้วถูกแล้วไอ้เหี้ย 80% กลับหัวกลับหางไอ้สัตว์ตัวที
เออมึงต้องอันนี้ให้ตรงด้วย
ไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปหา
งะเอาไอ้เหี้ยล่วง
เอาเร็ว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 
เออกูโยนเหล็กอยู่
เอ้าแล้วมันโยนใส่กูเหรอ
โอ้ย กูโยนโดนเหรอ ไอ้เหี้ยตายเลย
เมื่อกี้อะไรแล้ววะกูลืมเลยเนี่ยด้ามยาวไปยังวะ
ของใครวะ เจมส์ เฮ้ยทำไม 93% บ้าง อันนี้เอาด้ามยาวต่อได้เลย พี่ชาย โยนด้ามยาวมาให้น้องจะ
เอ้า
ด้ามยาว
ไม่ใช่เมื่อกี้เอาไปไหนอ่ะ
ให้ไปแล้วส่งไปแล้ว
มันผิดอันนั้นอ่ะ
เออไม่เป็นไรหรอกโอ้โหขาหัก
เดี๋ยวกูประกอบเองดีกว่ากูว่า
ไม่เชื่อใจกูเหรอวะ หลบไปดิ
4 3ไม่ทันละ
อย่าเพิ่งยอมแพ้เอาไปโอ้โห ของอยู่ตรงหน้ามึงเดียวมึงหยิบไปดิ
เอ้ยแต่
เฮ้ยกูอันนี้เฟี้ยวอ่ะอันนี้ด้วยแบบว่าช่างตีเหล็กมันก็ต้องมีเหล็กอยู่ที่ตัวถูกต้องปะ Open the door 5 order
ไม่เดี๋ยวออเดอร์มันจะเห็นเองเว้ย
เหรอ อ่ะแปะแล้วโอ้โหเหี้ยอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวกูไปตีก่อนแล้วกันนะ
ยาวขวานอ้าวยาวอันนึงอยู่ไหนวะเนี่ย
ยาวอะไรวะ ก็วางอยู่ที่พื้นได้ไง
ไม่ทันแล้วเอา
อะไรยาวนี่ไงที่พื้นนี่ไง
อะไรเอา
นี่ เอาเหี้ยไม่ไปแล้ว ยาวสองเลยด้วย
ไปประกอบได้เลยเพื่อน
เอ้ยเดี๋ยวดิ อันเนี้ยเนี่ยอยู่หน้าร้านเลย เหมือนไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันเป็นรูปร่างอย่างเงี้ยเนี่ย รูปร่างมันเป็นยังไงอะ ต้องเอายาวกับสี่เหลี่ยม เฮ้ย ไอเนี่ย อะไรวะเนี่ยงง
มีดอยู่ไหนวะมีดอยู่ไหนวะ
อันนี้ถูกแล้วอันหนึ่งเนี่ย อันนี้ถูกกันปะ เฮ้ย
อ้าวอะไรแสนกูจะไอ้นี่ยังไงอ่ะ
แยกยังไงอ่ะ อ๋อนี่ไงได้แล้วแยกแล้วแยกแล้วแยกแล้ว
อ้าวแยกได้เหรอ ไอ้นี่ให้ใครวะเนี่ย เจราดเอาไป
ต้องสี่เหลี่ยมอีกอันหนึ่งอ่ะ แฉกอีกอันหนึ่งอะแฉกอะแฉก
อันนี้กูทำไปแล้วนี่อยู่นี่อยู่นี่แยกดิแยกดิ
เอาละ แยกละ
ทิมให้ตรงนะให้ตรงนะ เออ
เอ้า
เอ้า
หมดเวลาเฉย ของอยู่ตรงหน้ามึงก็หยิบไปดิเลย อะไรอ่ะ ยาวสองขวานหนึ่ง
กูว่ายาวสองแฉกหนึ่งมา
ยาวสองต่อไปเป็นขวาน เฮ้ยหยิบสิเคียเข้าอะไรอยู่ข้างหลังแล้วเรา นี่นะครับคุณลูกค้าเราจะทำการประกอบให้ดูกันสดๆเลยครับเราไม่มีโกงครับมาตรการของเราเข้มข้น ไม่มีการช่อฉนกลโกงอะไรทั้งสิ้น
ออเดอร์เตรียมดูออเดอร์ได้เลยครับ
เหล็กเยอะเลย รับทราบรับทราบ ทำงานกันคล่องแคล่วขยันว่องไวโอ้เราจะไม่รวยได้ยังไงกันแบบนี้จะไม่รวยได้ไงกัน
อย่างละสองอย่างละสองอย่างละสอง อย่างละสองครับอย่างละสอง
เดี๋ยวเซยาว ปึ๊บ อุ้ยมีอันสั้นสองอันแบบอันนี้กันด้วย ลูกค้ามีความอดทนเพียงแค่อีก45วินะครับเชฟ จากนี้จะต้องเร่งประกอบแล้วครับ เหลือ20วินะพี่ชาย ไม่ได้จะเร่งนะแต่ว่ารีบๆหน่อย
ยาวนี้ให้ใครวะ โกโก้
โอ้ย ธุรกิจเราจะเจริญรุ่งเรืองโคตรเลยวะ
เอาไปลูกพี่
เฮ้ย
โอ้โห
เรามัน number one ว่ะพี่ชาย
โอ้สกอร์แม่งโห
ก็เราเดือดจี่แล้ววะ
เตรียมยังเตรียมยัง
ความคิดที่ดี พร้อมพร้อมพร้อมเปิดร้านเลย
เปิดร้านเลยน้องชาย
พี่ชาย โยนผ้าลงไปข้างล่างด้วย เอ้ยลูกค้ามาแล้วว่ะนี่น่าจะเป็น โซนี่สตาร์คใช่ไหม ออเดอร์แรกมาแล้วยาวสั้น
กูเผาไว้ให้
อ๋อยาวสั้นยาวสั้น
มึงไปประกอบก็ได้นะ ทำหนังไว้ก่อน
มันทำยังไงนะ อยู่ข้างข้างบนใช่ไหม
ไม่อยู่ข้างกูเลย
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องแบบนี้ถูกต้องรับไปเลย โอ้โหลูกค้ามาอีกสองท่านว่ะ
เอาเฮ้ยตกบักฮามไง
ตัว ถ้ากูโยนใส่ลูกค้ามันจะเกิดอะไรขึ้นวะ
อุ้ยเกือบแล้วกู
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงยัง ต้องโม่นี่ก่อน
ค้อน ไม่แสนแยกไหนวะ
รับไปพี่ชาย กดจิ้มที่อันนั้นอะไรเงี้ย
อ๋อ
นี่ครบหมดแล้วทุกอย่างเลย
เอ้ยโอ้มีอะไรบ้างเนี่ย งง
เดี๋ยวขอดูกันเอายาวต่อกับค้อนแป๊บ
เดี๋ยวขอยาวต่อนี่เลย
เดี๋ยวเอาต้องเอายาว
ขอยาวแล้วโยนไปเลยครับ
ยาว ไปเลยครับ ระวังเสียบตีน
เอาไปไอ้ล้น
เฮ้ย
ว้าว
เหี้ย แล้วมันเดือดเกินว่ะ
โอ้โหร้านเราเนี่ยประสบความสำเร็จมากเลย
ว่ะจากจะเจ๊งรอบแรกไอ้เหี้ยแม่ง ดังแล้วว่าดังแล้วว่ะ เราจะเป็นช่างตีเหล็กอันดับหนึ่งของแอสการ์ดด้วยพี่ชาย
มาถึงก็โชว์แฮตทริกแล้วว่ะน้องสาวอ้าว
เฮ้ย
มึงอ่ะเออไปหลอกก็พอ
เกมดีเกมดี
ประกอบดูแล้วไม่ผ่าน
มันผิดตรงไหนวะไอ้สัส มันก็ต้องมีความคิดสร้างสรรค์กันหน่อยดิวะ